นี่สวดเลยจ้ะ สิพันเส้นจั่งซี้ ปรุงเลยจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องคะมื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆเป็นครั้งแรกของแมวเหมียวที่สิกินเมนูนี้จ้ะพี่น้องคะเห็นมาโดนละค่ะพี่น้องเป็นเมนูของเพื่อนบ้านเนาะจ้ะพี่น้องแมวเหมียวก็ตำครั้งแรกเบิ่งสูตรในอี Google จ้ะพี่น้องแล้วบัดนี้แมวเหมียวก็ได้ออกมาเท่าที่เห็นจ้ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ก็คือเมนูตำหลวงพระบางจ้ะพี่น้องคะเป็นอ่าครั้งแรกของแมวเหมียวที่สิกินตำหลวงพระบางจ้ะพี่น้องคะก่อนสิไปชมกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวด้วยจ้ะไปอย่าเว้าหลายยายห่างจ้ะมื้อนี้ก็สิตำหลวงพระบางกับเส้นขนมจีนสีม่วงวันนี้ตรีมสีม่วงแต่ไม่ได้ใส่เสื้อสีม่วงนะจ๊ะก็สิมีบรอกโคลีสีโอ้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่บรอกโคลีไอ้ผักเคลสีม่วงจ้ะพี่น้องคะปลูกครั้งแรกต้นบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องก็เลยเอามาลองซิมจ้ะพี่น้องแล้วก็มีมะระขี้นกจ้ะปลูกเองได้สองหน่วยอ่อนตอนมื้อนี้กับหมากใหญ่ๆนี่อิหยังเอาผู้ใดรู้ <laughs> อันนี้เป็นอะไรนะเป็น <laughs> เป็นปาปริก้ามาพี่น้องจ้าลูกกะซอยซอยบอกปาปริก้ามากินค่ะฉัน <laughs> ฉันสิลองกินมื้อนี้แซ่บๆจ้ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวซิมก่อนเนาะจ้ะพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดตำหลวงพระบางครั้งแรกของแมวเหมียวจ้ะพี่น้องนี่เบาๆค่ะลูกนี่สวดเลยจ้ะเป็นเส้นเป๊ะๆเนาะพี่น้องอืมก็แซ่บของเพิ่นอยู่เป็นเส้นเส้นเป๊ะๆยาวๆอืมมื้อนี้ก็มาพันเส้นคือเก่าพี่น้องจั่งสิอยู่ท้องจั่งสิบ่แสบท้องสิพันเส้นจั่งซี้ปรุงเลยจ้ะอืมผักเคลโอ๊ยสีใหญ่ใหญ่กว่าหน้าขอแบ่งก่อนอืมเผ็ดแรงเหงื่อออกหน้าซั่วๆพี่น้องไปอืมผักเมืองหนาวเหนียวๆ ขมอำลำ อืม อืม โอ้ เผ็ด สูดสาดเลยจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้าพี่น้องคะ เผ็ดแล้วลงเวทีก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวเด้อจ้าพี่น้อง ไปแล้ว เผ็ดแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า